นี่เป็นผลงานของวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเท็กซัสที่เมืองออสตินรัฐเท็กซัสค่ะคิดค้นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยแก้ไขปัญหาพลาสติกล้นโลกด้วยการใช้เอนไซม์ชนิดใหม่นี่แหละที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นมาเอนไซม์ชนิดนี้สามารถย่อยสลายพลาสติกได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงไปจนถึงไม่กี่วันจากแต่ก่อนที่เรารู้กันว่าขยะพลาสติกเนี่ยมันใช้เวลาย่อยสลายนานมากหรือว่าย่อยสลายไม่ได้เลยใช่ไหมล่าสุดวิศวกรเขาก็เลยคิดค้นเอนไซม์ตัวนี้มาค่ะโดยฮาล
อืม
อัลเพอร์ศาสตราจารย์แผนกวิศวกรรมเคมีค่ะเขาบอกว่าเอนไซม์ตัวเนี้ยที่คิดค้นได้เนี่ยมันจะทำให้เกิดเศรษฐกิจพลาสติกหมุนเวียนได้อย่างแท้จริง
กระบวนการนี้ครับเป็นกระบวนการที่ใช้เอนไซม์นะครับเข้าไปทำลาย chain ต่างๆที่เป็นพลาสติกนะครับภายใน 24 ชั่วโมงครับโดยเขาจะเน้นไปการย่อยพลาสติกประเภท PET นะ PET ย่อมาจาก Polyethylene Terephthalate ครับก็เป็นว่าขวดเพชรขวดเพชรก็คือขวดใสๆนี่แหละครับเรียกขวดเพชรเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่ <chuckles> เออ อ๋อ เออ
ฝาฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกอีกแบบหนึ่งเรียกว่า PE มั้งนะฮะเป็นขยะ12%ของพลาสติกทั้งโลกครับนักวิจัยนะครับกำลังผลิตเอนไซม์ตัวนี้ครับให้ปริมาณมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะย่อยสลายมันภายใน 48 ชั่วโมงเมื่อกี้เราเห็นภาพที่เป็น time lapse ใช่ไหมฮะ อันนั้นเนี่ยดูอันนี้นะ จากที่เป็นมันค่อยๆเอนไซม์ค่อยๆย่อยสลายนะครับ
อืม
48 ชั่วโมงเนี่ย มันย่อยสลายหายไปเลยครับซึ่งอย่าลืมนะครับเพชรเนี่ย ที่เป็นขวดพลาสติกเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยวางไว้เนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยปีนะฮะ
อืม อืม
เออ
อืมแต่ถ้ามันย่อยสลายเนี่ยคุณโน้ตมันก็ไม่ได้หายไปใช่เปล่า
งั้นเอนไซม์ตัวนี้มีประโยชน์ ผมว่ามันต้องไปทำอะไร
มันจากที่เราเห็นเป็นชิ้นๆมันกลายเป็นไมโครพลาสติกใช่เปล่า
ต้องเอาไปทำอะไรบางอย่างต่อเพราะว่าถึงยังไงมันก็ยังอยู่เป็นผงเลยก็ว่าไปเนาะ
อ๋อ ก็ต้องเอาไปทำอะไรบางอย่างต่อ พี่ชายใหญ่บอกว่าน่ากลัวนะครับถ้าเอนไซม์ตัวนี้สามารถกินพลาสติกได้มันจะย่อยสลายวัสดุอย่างอื่นได้น่าจะเป็นเอนไซม์ที่ไม่เป็นมิตรกับมนุษย์อ๋อ เอนไซม์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักวิจัยสร้างขึ้นเนี่ยพี่ใหญ่แต่ว่ามันจะมีสัตว์ที่เราได้นำเสนอไปเมื่อกี้ที่เราพาให้เห็นเนี่ยสัตว์มันกินพลาสติกไอ้เนี่ยมันควบคุมไม่ได้ไงถ้ามันกินพลาสติกแล้วมันแพร่ขยายพันธุ์มากขึ้นมากขึ้นแต่ดิฉันว่าตอนนี้เราช่วยกันได้คือการลดขยะพลาสติกค่ะคุณนศดิฉันอาจจะถูกคนแบบว่าเกลียดขี้หน้าก็ได้นะเมื่อวานนี้ดิฉันไปที่ทำงานที่หนึ่งแล้วดิฉันก็เห็นคนทิ้งหน้ากากอนามัยทิ้งแบบทิ้งอย่างเงี้ยทิ้งไปเลยดิฉันก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้
ต้องระวังในการใช้เนาะ จริงๆเราควรจะให้ความรู้นะว่าควรจะทิ้งไงจริงๆผมก็ยังไม่รู้นะโอเคผมอะก็ทิ้งเป็นขยะติดเชื้อแหละแต่ว่าคนทั่วไปเขาก็ไม่มีที่ทิ้งเหมือนผมใช่ไหมเขาทำกันยังไงต้องให้ความรู้เหมือนกันนะบางคนเอาไปใส่ขวด
เออ อืม ใช่คุณโน้ตถ้าใส่ขวดแล้วเนี่ยปัญหาคือมันก็ต้องเอาออกจากขวดไง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะดิหนักกว่าเดิม
เวลาเอาไปกำจัดอีกใช่เปล่าแต่ดิฉันบอกว่าถ้าคุณจะทิ้งแบบเนี้ย1คุณต้องทิ้ง ในขยะติดเชื้อ2ก็คือว่าคุณต้องมัดให้แน่นเพราะไม่งั้นมันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเราเคยเห็นภาพไงมันไปรัดคอเต่าทะเลมันไปรัดคอสัตว์ทะเลเพราะว่ามันเป็นห่วงๆดิฉันดุเขาใหญ่เลยนะห้ามทิ้งหน้ากากแบบนี้ต้องไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทางเขาก็มองดิฉันแบบคงจะคิดว่าอี
ขอโทษครับผมเองครับ
<chuckles> <chuckles> อย่างเงี้ยดิฉันก็รู้สึกว่าคือเราต้องรู้อะเพราะว่าเราสร้างขยะทุกวันเราก็ต้องรู้ว่าเราควรที่จะทิ้งขยะถูกเปล่าให้มันเป็นที่เป็นทางค่ะ